โล่งอยู่เปิดหน้าต่างอันนี้อีกหน่อยหนึ่ง
มา อ๋อ กล้องกล้อง
เล่นอะไรกันลูกอ๋ออะของฝากจากพี่เปิ้ล
โอ้โหนี่พี่ป้อนสั่งเอาอะไรมั้งเนี่ย
เห็นว่ายังไม่เอาอะไรนะ
เราน้ำพริกยังอยู่มั้งเงียบกริบเลยเนี่ย
เอาไปก็ได้
ว้า
ติดไปน้อยหนึ่ง
เออ
ว้า
แม่ซื้อปลาช่อนใส่เกลือไว้แล้วแล้วก็ไปแบ่งกันเอาเองนะ
อ่า เจ็บฟันหมดเลย นี่ใครนะ กล้างงั้นบ๊ายบายดิ
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
เดี๋ยวพอกี่โมงแล้วเดี๋ยวค่อยอาบน้ำมันไหมเนาะ ประมาณเที่ยงกว่าๆอาบน้ำให้มันอีกเที่ยวนึงนะเสื้อผ้าอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อ
เสื้อธรรมดา ยังไม่ได้ล้างขวดนมมึงล้างขวดนมมึงเด้อ
อ๋อ
พี่นิกล้าง
นี่ไง
มืดตื้อข้างใน
หอมแก้มยาง
แง
หอมแก้มพ่อด้วยหอ่มแก้มพ่อด้วยหอมแก้มพ่อด้วยกลัว
ไปไหน
ลูกกลัว
เช้าว่าเอา
นี่ไงหอมนี่ไง หอมพ่อ
โอ
ไม่เหรอ้ หอมแม่เหรอหอมแม่ยัง โอ้ย ดื้อป่ะเนี่ย ดื้อป่ะ
No
1 บวก 1ได้เท่าไหร่
ครบไง
ถามลูกก่อน
เนาะ อ่ะถือไปลูกอ่ะนั่นแหละถือไปอ่ะถือไป
ถือไว้ระวังมันเอาเพียงเป๊ะแตกไม่ต้องแล้วนะนิกนะ
ได้
ไม่ต้องมาขอตังค์ซ่อมนะ
อ่ะ
มันไว้ใจไม่ได้เด็กน้อยนะ
เออถืออย่างนั้นแหละ <laughs> แล้วหนูจะดูอะไร เออเอางี้ดีกว่า อ่ะไปเดินทีนี้อ่ะ อ่ะจับ เออเอาจับ จับ
บอกแม่ รับตาไม่ได้
<laughs> เห็นไหมใครนะ แหม
เอาแม่
ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูป
เอาไปถ่ายรูปไป
เอาไปถ่ายรูปไป
เอาทีนี้ เอาพาลูกไปถ่ายดิไป
เดี๋ยวให้น้องถือให้เป็น
เอาขาด
เราอยู่กับเด็กหญิงปางฉาย
เอ็นเจ้า
และตาลวิ่งไปแล้ว ตาลตาล มานี่มาเข้ากล้องหน่อยดิ ฮัลโหล
ไม่ยิ้ม
ในอนาคตอีก5 ปีฉันจะมาดูว่าฉันจะเป็นอย่างไร จะแก่หรือไม่ หรือจะเป็นผู้บ่าว <laughs> เออ ใช่ไหม แล้วทำไมต้องเอียง <laughs> อะไรวะใช่ไหมปางฉาย เออ พอละ
บ้านนะไม่ตก แต่เราเนี่ยแหละ
นี่หนูชื่อเด็กหญิงปรางฉาย
เราน่าจะไม่เหลือนะพี่
ใช่ไหม
ไม่ได้เอาเสื้อกันฝนมา จอดปั๊มได้ปั๊มเยอะ
คันนี้เคยลุยครึ่งคันมาแล้วน้ำท่วม ไม่รู้ผ่านมาได้ยังไง น้ำท่วมครึ่งคันมันลงน้ำเฉย
น้ำท่วมกรุงเทพ
<laughs> ดีแล้วไม่พัง เนาะ ใช่ไหมลูก
กลัวรถดับจะตาย
เอารถลงไปดำน้ำอ่ะ นี่ เขาเรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไรนะ จับ อยากจับนะ อ่ะ อย่าคุยอย่างนั้นลูกนะถึงมันจะเป็นเหล็กก็เถอะ เดี๋ยวใจโลมันเจ๊งไอ้ใจ ส่องใส่หน้าตัวเองเออนั่นแหละ แล้วทำไมต้องเอามาตีหัวกันด้วย